พี่น้องนักศึกษาที่เคารพรักทุกท่านครับ การศึกษาของเราวันนี้ จะเดินต่อไปในสภาพนี้อีกต่อไปไม่ได้ ทุกวันนี้พี่น้องบัณฑิตทุกคนเดือดร้อน จากตลาดแรงงานที่ชะงักงัน ตกงาน พี่น้องบัณฑิตเดินเตะฝุ่นไปทั่ว พี่น้องจำนวนมากเบื่อหน่ายกับการ walk in กับการใช้เส้นสายฝากเข้าทำงาน บัณฑิตทุกคนเครียดกับการแข่งแย่งสมัครงานที่มีความรุนแรง นั่งรอเรียกตัวยืดเยื้อ และไม่สามารถที่จะรับรู้ผลการพิจารณาได้ ที่สำคัญที่สุดวันนี้ พี่น้องกังวลว่าในอีก1 ปีข้างหน้า เหตุการณ์แย่งงานจะมีมากขึ้น อาจจะถึงขั้นที่ว่า เรียกว่าเป็นสงคราม AEC อาจจะไปจบที่การปิดตลาดแรงงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครปรารถนา วันนี้ จึงไม่ใช่เวลาที่จะมาเถียงกันอีกต่อไป ไม่ใช่เวลาที่จะมาโทษกันว่าเป็นความผิดของใคร เพราะทุกคน ล้วนมีส่วนทำให้การศึกษามาถึงจุดนี้ รวมทั้งสทศ.และกระทรวงศึกษาด้วย สทศ.ต้องการเสนอทางออก ให้บริษัทเอกชน มาคุยกับล็อบบี้ยิสต์ และวันนี้ผมหวังว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น และสทศ.ก็อยู่เฉยไม่ได้ครับ สทศ.ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหา หาคำตอบให้กับการศึกษาไทย และเราต้องเริ่มต้นจากความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือ ไม่มีบัณฑิตคนไหน จะได้งานตามที่ต้องการไปทั้งหมด แต่เราต้องเริ่มต้นจากการยึดมาตรฐานของส่วนรวม และหาข้อสอบร่วมเพื่อเดินหน้าสมัครงานต่อไป คำตอบของบัณฑิตในวันนี้ จึงไม่ใช่การเรียนจบรับปริญญา โดยไม่สนใจว่าจะผ่านมาตรฐานกลางหรือไม่ ใครจะตกงาน หรือจะเกิดความอดอยาก คำตอบของวันนี้ จึงไม่สามารถให้บัณฑิตมาเดินเตะฝุ่นกันบนท้องถนน มองหาว่าที่ไหนเงินเดือนมากกว่ากัน แล้วจะเดินไปสู่การทำงานได้ ผมไม่เชื่อว่าคำตอบวันนี้ จะเกิดจากการจ้างงานโดยบริษัทใดบริษัทหนึ่ง และบริษัทไม่สามารถจะบอกได้ว่า อุดมศึกษาจะเดินต่อไปอย่างไร และทำให้ทุกคนยอมรับ สทศ.ไม่เชื่อครับว่าการปฏิรูปการศึกษาจะโดยใครก็ตาม จะนำความรุ่งเรืองมาสู่การศึกษาไทยได้ แนวทางวันนี้ ต้องนำพานักศึกษาไปสู่การสอบร่วม และต้องเป็นการสอบร่วมที่เกิดขึ้นภายใต้สทศ.เป็นการสอบร่วมตามหลักการ O-NET และกระบวนการสอบร่วมที่เหล่าด็อกเตอร์ยอมรับ จากแนวคิดนี้ สทศ.มีแนวทางที่จะนำเสนอเพื่อจะนำไปสู่การแก้ปัญหาการตกงาน และนำไปสู่ระบบการศึกษาที่ดี และทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในที่สุด โดยสทศ.ตั้งใจจะนำเสนอแนวคิดนี้ต่อฝ่ายต่างๆในสังคม ทั้งภาคนักศึกษา ฝ่ายบริษัท การศึกษา และมหาวิทยาลัยทุกสถาบัน ผมต้องขอบคุณที่ท่านผู้เชี่ยวชาญและเครือข่ายที่ทำงานด้านการจัดทำข้อสอบ ได้ตอบรับงานที่จะจัดสอบ U-net ในปี 2557 นี้ และนักศึกษาครูที่เข้าร่วมโครงการผลิตครูมืออาชีพประจำปี 2557 ก็จะได้ทดลองสอบในวันที่ 21 มิถุนายน 2557 นี้เช่นกัน จากนั้น สทศ.ก็จะนำข้อสอบ U-net นี้ไปเสนอกับมหาวิทยาลัย และพยายามจะนัดฝ่ายเอกชนรวมทั้งล็อบบี้ด้วย สทศ.เข้าใจดีว่า U-net ที่จะนำเสนอ คงไม่ตรงกับความต้องการของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด แม้แต่ความต้องการของคนในสทศ.หรือผู้เชี่ยวชาญที่ถูกมองว่าอยู่ในฝ่ายสทศ.แต่เรามั่นใจว่า แนวทางที่เกิดจากข้อสอบร่วมตัวนี้ จะเป็นคำตอบให้กับการศึกษาไทยในระยะยาว เป็นคำตอบให้บัณฑิตไทย ผู้เป็นอนาคตของประเทศที่ดี และเป็นคำตอบให้กับลูกหลานของเรา ขอโอกาสสทศ.จัดสอบครับ อย่าเพิ่งปฏิเสธการจัดสอบของสทศ.ให้โอกาสสทศ.และที่สำคัญที่สุดครับ ผมขอเชิญให้นักศึกษาทุกสถาบัน ให้โอกาสกับยูเน็ตของเรา ขอบคุณครับ